โอเคผมก็น่าจะมาแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมหม่ำคุกก็เช่นเคยใน เกมเศรษฐีเหนื่อยโอเควันนี้เราก็มาแจกโค้ดวันที่1 กันยายนครับผม ซึ่งอีเวนต์โค้ดเกมเศรษฐีจะถึงแค่วันที่ 9 กันยายนนะครับ โค้ดวันนี้สามารถใช้ได้ถึงวันที่ 2 กันยายน ครับผมใช้ได้ถึง15 นาฬิกาครับผมหรือว่า 14.59 นาฬิกา ประมาณบ่าย 2:59 ครับผมใช้ได้ถึงแค่นั้นนะครับผม ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 กันยาเวลาบ่าย 2:59 อ้าวแล้วกูเข้ามาทำไม เอาแล้วผมเราก็มาใส่โค้ดกันเลยผมอ่ะ ผมเข้ามาทำไมไม่รู้นะ ขั้นตอนแรกให้มาที่ร้านค้านะผม โค้ดวันนี้ของเราก็คือผมนะมาที่ใส่คูปองครับผม <coughs> รอแป๊บครับผม อีเวนต์คูปองรายวันนะผม กรุณาใส่เลขคูปองครับผมหรืออีเวนต์นะผม ให้ใส่ตามผมเลยครับผมตอนนี้อาจจะไม่เห็นนะผมอ่ะ แล้ววันนะครับผม วัน อีวัน มอมอหรือโมริมอวันมอ MORE ครับผมอ้าวเฮ้ยกูไปเขียนอะไรปะเนี่ย แป๊บครับผม one MORE one more one more one more เราครับผม ROUND one more เราครับผม อีกหนึ่งรอบครับผมone more round ที่จริงถ้าอ่านว่า one more round ครับผม one more round <laughs> อะไรก็ว่าไปครับผมโอเค ดูนะผมให้พิมพ์ตามนี้ครับผม one more round เหรอ ONEMOREROUND เข้าใจไหมครับผม ONEMOREROUND ครับผมตามนี้เลยถ้าเกิดท่านผู้ชมเขียนแล้วจำได้แล้วกดตกลงครับ <laughs> กดตกลงครับผมสามารถใช้สิทธิ์คูปองได้แล้วกรุณาตรวจสอบในกล่องข้อความครับผม ให้ไปตรวจสอบเลยครับผม ว่ารอบนี้เราจะได้อะไรนะครับผม นี่ครับผมอ่ะลืมมันก็ได้แต่ลูกบาศก์นี่หว่า ครับผมเราก็มาที่ลูกบาศก์กันเลยครับผม โอเคเปิดนี้ก่อน โอ้ไม่ได้เพชรเลยผมไม่เป็นไรผม รอสัก1 นาทีนะผมดูว่าผมจะได้อะไรครับผม 1 นาทีจะว่าไปมันก็ยาวนานนะครับเนี่ย คลิปนี้ค่อนข้างยาวแล้วสิ ครับ ทำการรอแป๊บหนึ่งครับผมมาที่ลูกบาศก์เลยผม ว่าผมจะได้อะไรผม โค้ดวันนี้วันโมริร้อน วันโมริร้อน ไอสัตว์อ่านยากชิบหายเลยครับผม รอสักครู่ครับผม เดี๋ยวมาครับผม 27 26 25 24 23 โอเคครับผม อย่างที่ผมบอกไปผม อีเวนต์นี้ถึงวันที่ 9 กันยายนเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากรู้รหัสคูปองทุกวันให้กด subscribe ให้ผม ถ้าเกิดไม่อยากกด subscribe ก็ให้ไปดูที่เพจของเกมเศรษฐีครับผม LINE เกมเศรษฐีผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วถ้าใครจำไม่ได้ก็ให้ดูที่ด้านล่างคลิปนะครับผม โอเคครับผมมาเปิดกันเลยครับผม แพ็กการ์ดแจ็คพอตครับผม รอบที่แล้วผมได้ไป 30,000 นะครับผม รอบนี้ขอเพชรสัก 1,500 ได้เท่าไหร่ครับผม อือหือทองครับผม 100,000 นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยินดีครับผม <laughs> เอาละครับผมก็ต้องขอกราบจบคลิปไปเพียงเท่านี้ผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมพรุ่งนี้เวลาบ่าย 3 กว่าๆครับผมสำหรับผมไม่มีคำว่าตรง <laughs> โอเคบายผมปิดคลิปเหมือนเดิมโอโจด้วย